วิธีใช้แอป Free Conference Call นะครับ เริ่มต้นไปโหลดแอปจาก Play Store ก่อนนะครับ ถ้าเป็นใน iPhone iPad จะต้องเข้าไปที่ App Store นะครับ ด้านบนนะครับเรา search คำว่า Free Conference Call นะครับ เราจะเห็นแอปนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปโทรศัพท์แบบเก่านะครับ สีน้ำเงินขาวนะครับ แตะที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้ายังไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อน เมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปที่แอป Free Conference Call นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ แล้วเริ่มแตะที่ปุ่มสีส้มนะครับ Get Start ครับ แตะที่ปุ่ม Create Account เพื่อลงทะเบียนนะครับ สามารถเลือกลงทะเบียนได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็เลือกพิมพ์ password ลงไปนะครับ แล้วแตะที่ปุ่ม Create นะครับ ถ้ามี Facebook อยู่แล้วสามารถล็อกอินโดยใช้ Facebook ได้โดยกด Continue with Facebook เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้เราแตะไปที่ Setting นะครับ ด้านขวาล่างสุดนะครับ เป็นรูปเฟือง แล้วให้เราเลือกหัวข้อแรกนะครับ Edit Profile เราจะสามารถเข้ามาแก้ไขชื่อนะครับ ที่จะโชว์ในการประชุมได้นะครับ แตะที่ Name นะครับ แก้ไขชื่อที่จะโชว์ในการประชุม แล้วก็แตะที่รูปคนนะครับ เพื่อที่จะอัปโหลดรูป สามารถเลือก Choose from Gallery นะครับ เลือกรูปที่เรามีอยู่แล้วได้นะครับ กดย้อนกลับมานะครับ เมื่อถึงรอบการประชุมนะครับ เราจะมีลิงก์ส่งไปให้นะครับ ให้เราแตะที่ลิงก์นี้ แล้วก็เลือก Free Conference Call นะครับ เราก็จะเข้าสู่ห้องการประชุมโดยอัตโนมัตินะครับ ให้เราแตะที่ปุ่ม Call in Use Wi-Fi or Data นะครับ เราจะไม่แตะปุ่มข้างบนนะครับ ให้แตะปุ่มข้างล่างนี้นะครับ เพื่อใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ แตะอนุญาตนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ให้เสียงภาษาอังกฤษนั้นจบก่อนนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นภาพในห้องประชุมนะครับ ปุ่มซ้ายล่างสุดนะครับ ก็คือปุ่มไมโครโฟนนะครับ ถ้าเราแตะหนึ่งครั้งให้เป็นสีแดงขาวแบบนี้ก็จะปิดไมค์นะครับ ถ้าเราอยากจะเปิดวิดีโอให้เราแตะที่ปุ่มด้านตัวที่ 2 นี้นะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ เราก็จะเปิดวิดีโอของเรานะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการก็แตะอีกครั้งเพื่อปิดนะครับ นะครับในแถบ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านขวาคือลำโพงนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือเปิดลำโพงอยู่นะครับ ถ้าเราแตะอีกหนึ่งครั้งเป็นสีขาวแบบนี้ก็คือปิดลำโพง นะครับ ตรงกลางที่เป็นรูปคนนี้คือจำนวนคนที่เข้าร่วมประชุมอยู่นะครับ ส่วน ตรงนี้ก็คือเป็นช่องสำหรับแชทพิมพ์พูดคุยกันนะครับ หากต้องการออกจากการประชุมนะครับ ให้แตะปุ่มล่างขวาสุดตรงนี้นะครับ เมื่อแตะแล้วนะครับ ให้แตะคำว่า leave ตรงนี้นะครับ เราก็จะออกจากการประชุมครับ